สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกับ Tk อีกแล้วนะคะสำหรับคลิปในวันนี้ Tk ก็จะมาแชร์เกี่ยวกับเรื่องของยาทาเล็บนะคะแล้วก็จะเจาะจงพิเศษเลยก็คือไปที่ยาทาเล็บสีนูดนะคะ สีเนื้อสีธรรมชาติน้ำตาลอะไรประมาณนี้นะ Tk เนี่ยเป็นคนทาเล็บอยู่แค่สองสีนะคะ ก็คือสีแดงเลือดนกแล้วก็สีนูดมีอยู่แค่นี้จริงๆนะ แต่ว่าไปเปิดกรุดูคอลเลกชันของตัวเองแล้วเนี่ยรู้สึกว่าเออสีนูดมันเยอะหน่อยนะแล้วก็จะได้รับคำชม <laughs> อยู่สม่ำเสมอนะคะว่าเออเป็นคนเลือกสียาทาเล็บได้สวยอะไรประมาณนี้ก็เลยวันนี้ก็เลยนำมาแชร์ให้ได้ดูกัน แต่ว่าขอเตือนกันว่าสียาทาเล็บสีนูดเนี่ยก็เป็นประเหมือนจะกับอะไรประมาณเดียวกันกับรองพื้นนะคะ สีผิวไม่เหมือนกันทาออกมาก็ได้เอฟเฟกต์ที่มันไม่เหมือนกันนะ อันนี้ก็ ดูเอาไว้เป็นแบบ guideline ก็แล้วกันว่าสีที่ Tk เลือกคนผิวสีแทนเนี่ย Tk เลือกสีอะไรประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเริ่มจาก ตัวที่ Tk ทาอยู่บนนิ้วมือนี้ก็แล้วกันนะคะ อันนี้เนี่ยเป็นของ Kiko นะคะ ได้มาจากน้องตั๊กจากการทำ Make Up Swap กัน แล้วก็เข้ามาอยู่ในดวงใจด้วยความรวดเร็วนะ ก็เป็นสีอะไรประมาณนี้นะคะ สีเขาก็จะเป็นแบบว่าเอ่อดูในเนี้ย จะดูเหมือนว่ามันเป็นแบบมีเป็นสีกะปิปนน้ำอะที่มันจะแบบอ่อนจางมากๆนะคะ ก็คือมีความม่วงความเทาอยู่ในนี้นะคะ แล้วก็พอทาออกมาบนมือ Tk เนี่ย ถ้าหากว่าเป็นช่วงกลางคืนนะ จะรู้สึกว่าเขามีความม่วงมากกว่าในช่วงของกลางวันนะคะ ในช่วงของกลางวันเนี่ยเขาจะโชว์ความเป็นสีเทาออกมามากกว่านะ แต่ว่าก็เป็นสีอันนึงที่ใช้แล้วชอบนะคะ อันนี้มี number สามสิบ นะ ถ้าอยู่ที่อเมริกาเนี่ย สิ่งนี้หาซื้อได้ในเว็บไซต์ของ Kiko นะคะ แต่ว่า Tk ไม่แน่ใจว่าสีนี้เนี่ยจะอยู่จะมีขายบนเว็บไซต์หรือเปล่า แต่ว่า อยู่อเมริกา Kiko เนี่ยมีเว็บไซต์ขายของในอเมริกา แล้วคือไม่ต้องไปสั่งมาจากอิตาลีนะคะ ก็เป็นสีแบบนี้ เออ ชอบมากนะคะ ตัวถัดมา เออ เดี๋ยวก่อนเรื่อง base coat top coat เดี๋ยวไปทีหลังเลยนะ เดี๋ยวให้ดูสีก่อนนะคะ ตัวถัดมานี้ก็เป็นหน้าเศร้าอีกอันนึงก็คือมันหาซื้อได้เฉพาะที่อเมริกานะ Tk ว่านะคะ เป็นยี่ห้อที่ชื่อว่า Pixi นะคะ หน้าตาเป็นแบบนี้ ตัวนี้เนี่ยชอบมากเป็นพิเศษที่หัวแปรงนะคะ เขาจะเป็นตัวที่หัวแปรงเนี่ยเป็นลักษณะของแปรงแบนแล้วก็พู่กันเล็กมากนะ Tk เป็นคนนิ้วเล็กมากเลยนะคะ เดี๋ยว Tk จะเทียบให้ดู เนื้อเล็บ Tk อะเล็กมาก นะ เป็นคนแบบเรียวอะ นิ้วมันเรียวนะคะ แล้วแปรงอันนี้จะเป็นอะไรที่แบบเล็กแบบ มันเข้า มันจะเป็นแปรงที่เข้าไปตามแบบขอบเล็บได้ดีนะคะ แล้วก็สีนี้เนี่ยเป็นสีที่ Tk ชอบมากที่สุดในคอลเลกชัน เขาจะมีอยู่ไม่เยอะนะ ประมาณ สี่ห้า สีนะคะ แต่ว่าสีนี้มีสีที่ชื่อว่า Mink Grey นะ number ศูนย์สามหนึ่ง นะ ก็จะเป็นสีอะไรประมาณนี้นะคะ เออ ชอบมาก แล้วก็ราคาไม่แพงหาซื้อได้ที่ Target นะคะ ตัวถัดมาอันนี้สิ อันนี้เป็น favorite ที่แบบหลายปีมากนะ แล้วก็ยังใช้อยู่จนถึงทุกวันนี้นะคะ แล้วก็โดยส่วนตัวเนี่ยคิดว่าแบรนด์นี้เนี่ยดีกว่าแบรนด์ที่โด่งดังเสียเหลือเกินนั่นก็คือ โอ พี ไอ นะ หลังๆใช้ของ โอ พี ไอ หลายๆขวดแล้วรู้สึก fail นะคะ จนทำให้หยุดใช้ไปก็เลยตอนนี้ถ้าจะต้องซื้อยาทาเล็บขวดใหม่เนี่ย Tk จะพุ่งไปดูสีของ Essie ก่อนนะคะ ที่นำมาพูดให้ได้กันฟังเนี่ยก็คือ Tk เนี่ยมีโอกาสได้ไปทำเล็บตอนที่กลับเมืองไทยนะคะ ไปทำเล็บที่ร้านเพื่อน แล้วก็เพื่อน Tk เล่าให้ฟังบอกว่า เอ่อ คนส่วนใหญ่เนี่ยเข้ามาจะเข้ามาถามหา โอ พี ไอ ก่อนว่ามียาทาเล็บของ โอ พี ไอ หรือเปล่านะ เราก็แบบเฮ้ยมัน มันอะไรกับยี่ห้อนั้นอะไรขนาดไหนนะ ถ้าหากว่ายูไม่เคยลอง เอ่อ ยี่ห้อของ Essie นะคะ หรือว่า China Grace นะ Tk แนะนำว่าให้ลองเปิดใจดูนิดนึงนะ เพราะว่า ส่วนตัวเราคิดว่าคุณภาพของ Essie ดีกว่าของ โอ พี ไอ นะคะ ย้ำว่าบางรุ่นนะ ไม่ใช่ทุกรุ่นนะคะ ก็อันนี้เป็นสี Favorite ข้ามปีข้ามชาติข้ามภพเลยนะ สีชื่อว่า Saint-Tropez นะคะ ก็เป็นสีแบบนี้ อันนี้เนี่ยเวลาอยู่บนมือของ Tk แล้วเนี่ยมันจะมีออกเป็นแบบนูดแล้วก็มีความขาวนิดนึง คือสีเล็บเนี่ยเมื่อทาออกมาแล้วจะสว่างกว่าสีผิวของตัวเองนะคะ ซึ่งถ้าให้จะแบบว่าดูเซ็กซี่สำหรับที่เมืองนอกฝรั่งอะไรประมาณนี้ สีอะไรประมาณนี้เขาจะทากันตอนช่วงซัมเมอร์นะ แล้วก็เวลาไปเดินบน beach อะไรประมาณนี้มันก็จะดูเล็บเรามันจะแบบพ็อปขึ้นมาจากหาดทรายอะไรประมาณนี้นะคะ แต่ว่าสำหรับ Tk เนี่ย Tk ทาได้ทั้งปีนะ สีนี้สะอาด แล้วก็ทาแล้วรู้สึกว่ามือเป็นคุณนาย ดูนิ้วเรียวยาวอะไรประมาณนี้นะคะ ถัดมาเนี่ยน่าจะเป็นสีที่อะไรน่าจะหาได้ทั่วไปเลยนะ บน บนโลกใบนี้นะคะ เมืองทงเมืองไทยเลยน่าจะมีหมดนะ เพราะว่าสีนี้ Tk ใช้ตั้งแต่ Tk อยู่เมืองไทยแล้วนะคะ แล้วก็เป็น Drugstore แบรนด์หนึ่งที่ราคาไม่แพงนะคะ คุณภาพเนี่ยถ้าเทียบกับว่าของทั้งหมดของยี่ห้อนี้นะ Tk ชอบยาทาเล็บมากที่สุดนะคะ ในบรรดาเครื่องสำอางทุกสิ่งอย่างของ Revlon ยาทาเล็บเนี่ยเป็นตัวที่ Tk ชอบมากที่สุดนะ แล้วก็สีนี้นะคะ ก็เป็นสีที่ Tk ใช้มาตั้งแต่เมืองไทย คิดดูเป็น สิบ สิบ ปีนะ สีนี้มีสี number สามแปดศูนย์ นะคะ อันนี้ก็อีกเช่นเดียวกันจะ ไม่ค่อยแตกต่างอะไรกันมากกับ Essie นะคะ ต่างกันนิดหน่อยก็คือเขามีความสีเขาจะเข้มมากกว่า นะ อันนี้ก็เป็นอะไรที่ แบบติดบ้านอะต้องมีนะคะ เพราะว่าอย่างที่บอกไปว่า Tk ทาเล็บอยู่แค่สองสีนะ อันนี้เป็นอะไรที่ตัวนี้นะคะกับ Essie เนี่ยเป็นอะไรที่ซื้อซ้ำแล้วซ้ำอีกซ้ำอยู่นั่นน่ะ ซื้อซ้ำจนกระทั่งอะดูสิ ซื้อซ้ำจนแบบ มีติดบ้านอะสองขวดสามขวดนะคะ แล้วก็ถัดมาเป็นของ Revlon อีกสีหนึ่งนะคะ อันนี้เป็นสีชื่อว่า เจ็ดศูนย์ห้า Grey Suede นะคะ อันนี้ Tk ไม่มี close up ให้ดูเพราะว่า ทำอีท่าไหนไม่รู้ว่าทำแบบว่าทำภาพ close up ลบไฟล์หายไปนะคะ แต่ว่าสีก็จะเป็นประมาณนี้ เมื่อเทียบกับของ Revlon สีแรกนะคะ เดี๋ยว Tk เอาให้ดู ตัวของ เจ็ดศูนย์ห้า ตัวนี้นะคะ เขาจะมีความชมพูมากกว่านะ เมื่อทาตัวนี้แล้วนะคะ จะรู้สึกว่ามันมีเราแบบว่าดูหวานขึ้นมานิดนึง จะเป็นเล็บที่ Tk ไว้เวลาออกงานจริงๆนะคะ อย่างเช่น งานอะไรก็ตามอะ งานที่แบบงานสำคัญสำคัญอะไรประมาณนี้ เพราะว่ารู้สึกว่ามันจะได้มือที่แบบมันดูมีความเป็นผู้หญิงขึ้นมานิดนึงกับแทนที่จะเป็นสีสเตรทแบบนูดน้ำตาลอะไรแบบนี้นะคะ อันนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ Tk ชื่นชอบ แต่ถ้าจะให้ใช้ตลอดทั้งปีเนี่ย Tk จะไปที่ สามแปดศูนย์ นะคะ อันนี้เนี่ยคนขาวก็น่าจะทาแล้วสวยนะ อันนี้นะคะ ของ Revlon ยาทาเล็บใช้ดีกว่าสิ่งอื่นนะ ถัดมาอันนี้ไม่ค่อย favorite เท่าไหร่เพราะว่า เอ่อ มี มี มีข้อติติงในเรื่องของการติดทนนานนะคะ แต่ว่าถือว่าก็เป็นอะไรที่ใช้ได้ ราคาไม่แพงมากนะ หยิบจับง่ายนะคะ อันนี้เป็นของ Maybelline นะ สีชื่อว่า Neutral Statement นะคะ Number ศูนย์สองหนึ่ง นะ ก็เป็นสีอะไรประมาณนี้ อันนี้เมื่อเทียบกันน่ะนะ สียาทาเล็บของ Tk จะไม่ทิ้งกันมากนะคะ สีจะอยู่ในโทนอะไรเดียวกันประมาณนี้นะคะ นี่นะ ส่วนตัวของ Maybelline อย่างที่ Tk บอกไปก็คือสีมันไม่ค่อยติดทนนานนะคะ แต่ว่าสีนี้ถือว่าเป็นสีที่สวย เป็นสีนูดที่สวยนะคะ แล้วก็แปรงเนี่ยก็ไม่มีอะไรให้ติอ่ะ ไม่ได้เล็กเกินไปหรือว่าไม่ได้ใหญ่จนเกินไปนะคะ ถือว่าโอเคนะ แต่ว่าถ้าหากว่าใครชอบชอบแปรงแบบแปรงแบนเนี่ยก็อาจจะไม่ชอบอันนี้ เพราะว่าอันนี้ลักษณะแปรงเขาเป็นแปรงกลมนะคะ ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่โอเคนะ ไม่ได้ถึงกับดีมาก แต่ว่าไม่ได้ถึงกับแย่นะคะ แล้วก็ตัวสุดท้ายที่จะพูดถึงอันนี้เนี่ยใช้แล้วส่วนตัวเราไม่ค่อยชอบนะ แต่ว่าสามีชอบมากนะคะ เพราะเขาบอกว่าเออดูเซ็กซี่ ดูแบบว่ายังเห็นสีสีเล็บเดิมอยู่นิดหน่อย ทำให้ดูเหมือนว่าเราได้เอฟเฟกต์ที่เป็น French Manicure นะคะ นั่นก็คือ โอ พี ไอ สี Salmon Sand นะ เออ อันนี้นะคะ ก็เป็นสีอะไรประมาณนี้นะ Tk เนี่ยทารอบแรกรอบสองก็ยังไม่อยู่นะ ยังรู้สึกว่าเห็นสีเนื้ออยู่เยอะมากนะคะ จนกระทั่งต้องทารอบสามถึงจะรู้สึกว่าเออค่อนข้างที่จะพึงพอใจกับผลลัพธ์ที่ได้แล้ว แต่ว่าสามรอบแล้วก็ยังไม่สามารถกลบสีเล็บได้เดิมได้ดีตามความชอบส่วนตัวของ Tk นะ อันนี้ก็รู้สึกว่าแบบ อืม ค่อนข้างผิดหวัง นั่นก็เลยตัวนี้แหละเป็นตัวที่เมื่อ Tk นำมาเปรียบเทียบลองใช้กับของ Essie แล้วรู้สึกว่า Essie ใช้ดีกว่ามากนะคะ ส่วนในแง่ของเรื่องของราคาเนี่ยที่อเมริกาเนี่ยราคาเขาเท่าๆกัน แล้วก็แง่ของการติดทนเนี่ย ใจเทไปให้ Essie มากกว่านะคะ ต่อมาเรามาดูถึงอุปกรณ์ที่ Tk รักษาสภาพเล็บตัวเองให้มันไม่เหลือง ไม่เหลือง ไม่เหลือง แล้วก็ไม่เปราะไม่บาง ไม่ฉีกขาดอะไรประมาณนี้ แล้วก็ขอบอกอีกเรื่องนึงก็คือเล็บ Tk เนี่ยเป็นเล็บธรรมชาตินะคะ อันนี้เป็นเล็บจริง ไม่เคยเข้าเล็บเพื่อไปต่อ ไม่เคยทำเล็บที่เป็นเจล ไม่เคยอะไรทั้งสิ้นนะ เรื่องแบบนี้ Tk ชอบทำเองนะคะ ชอบทำเองที่บ้าน แล้วก็เออหนึ่งคำนึงถึงเรื่องของความสะอาดอะไรประมาณนี้ เราได้ใช้อุปกรณ์ของเราเอง แล้วก็ได้นั่งทำได้ถือเป็นแบบงานอดิเรก อย่างหนึ่งนะคะ คือทำไปก็มีความสุขไปอะไรประมาณนี้นะ เอ่อ สิ่งที่ใช้เป็น base coat มาเป็นระยะเวลานาน แล้วก็เชื่อว่าตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่ทำให้ Tk เล็บไม่เหลืองนะคะ ควบคู่กับการบำรุงแบบอื่นประเภทอื่นด้วยนะ นั่นก็คือ base coat ของ Revlon นะคะ ตัวนี้ชื่อว่า Color Stay Gel Smooth Base Coat นะ สิ่งนี้ขาดไม่ได้ ทาเล็บทุกครั้ง Tk จะต้องลง base coat นะ ส่วนมาถึง top coat กันบ้างนะคะ ตัวที่ Tk ชอบใช้มากมีอยู่ สอง ตัวนะคะ ตัวหนึ่งก็จะเป็นตัวที่มีราคาค่อนข้างแพงหน่อย แล้วก็อีกอันนึงก็จะเป็นอะไรที่หาได้ง่ายนะคะ top coat ตัวแรกที่ Tk ชอบใช้เนี่ยก็คือเป็นของ Formula X นะคะ หน้าตาเป็นแบบนี้ อันนี้ Tk ได้มาเป็นเซตอะมันก็เลยขวดมันเล็กนะคะ แล้วก็จริงๆแล้วมันมาเป็นแบบใส แต่ว่า Tk เอาไปทา top coat ตอนที่ Tk ทาเล็บสีแดง มันก็เลยเปลี่ยนเป็นสีแบบ เออชมพูชมพูข้างในแบบนี้นะ อันนี้เนี่ยเนื้อดีนะคะ เนื้อบางทาแล้วแห้งเร็วมาก แล้วก็ช่วยรักษาสียาทาเล็บให้มันอยู่ติดทนนานได้นานกว่า top coat ยี่ห้อใดๆที่ Tk เคยใช้มานะคะ อันนี้ชอบมาก แล้วก็แปรงมีขนาดเล็กใช้ง่ายนะคะ ถูกใจมากนะ คิดว่าหมดแล้วคงจะได้ไปซื้อไซส์เต็มมานะคะ ถ้าหากว่าสนใจสิ่งนี้มีขายที่ Sephora นะ แล้วก็อีกอันนึงถ้าหากว่าจะเป็น Drugstore ซื้อง่ายอะไรประมาณนี้ที่ไหนก็มีนะคะ อันนี้ก็จะเป็นของ Sally Hansen นะคะ Hard as Nails Extreme Wear นะ ก็มีขวดลักษณะหน้าตาเป็นแบบนี้ อันนี้เนี่ยถ้า Tk ซื้อได้ทั่วไปตาม Target อะไรประมาณนี้ก็จะอยู่ที่ประมาณ สอง เหรียญไม่เกินนะคะ อันนี้ก็ใช้แบบใช้ทิ้งใช้ขว้างอะ ใช้แบบไม่ต้องรักษาอะไรมากนะคะ แล้วก็มาถึง top coat อีกตัวหนึ่งพูดถึงตัวที่ชอบไปแล้วขอพูดถึงตัวที่ไม่ชอบบ้างนะคะ ก็จะได้ไม่ไปหลงกลไปซื้อนะ นั่นก็คือ Sally Hansen Gel Shine ทรี ดี Top Coat นะคะ หน้าตาเป็นแบบนี้ นะ อันนี้ไม่ขอให้ดูใกล้ๆนะ เพราะเดี๋ยวมันสะท้อนแสง เดี๋ยวจะแสบตากันนะคะ อันนี้เนี่ยเป็นอันนึงที่ Tk ใช้แล้วไม่ประทับใจเลย ใช้มาครึ่งทางนะ ได้แค่ครึ่งทางเท่านั้นนะคะ น้ำยาข้างในก็เหนียวจนแบบใช้ต่อไม่ได้แล้ว แล้วก็ไม่ได้รู้สึกว่าได้แบบ ทรี ดี เจลความรู้สึกอะไรจากสิ่งนี้นะ เหมือนเป็นการทาแบบ top coat อะไรธรรมดาธรรมดาจากขวดละสองเหรียญอะไรแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ Tk มั่นใจว่าขวดนี้แบบรุ่นนี้เลยนะ เป็นรุ่นเดียวกับที่สาลี่ซื้อไปใช้แล้วสาลี่ไม่ชอบนะคะ แล้วก็ Tk มา confirm อีกเสียงหนึ่งว่ามันไม่ดีนะคะ สิบเหรียญนะ อันนี้อย่าไปซื้อใช้ไม่ดีมากๆเลย แล้วก็มาถึง hand cream ตัวที่ชอบใช้อีกอันหนึ่งนะคะ อันนี้เป็นของ Aveda นะ อันนี้เคยพูดให้ฟังกันไปแล้วตอนเปิดถุงเปิดกระเป๋าเครื่องสำอางที่พกไปต่างจังหวัด เพราะฉะนั้นไม่ขอพูดยาวนะคะ เอาเป็นว่าชอบ แล้วก็มาถึงกิจกรรมการล้างบ้าง ทาแล้วก็ต้องล้างใช่ไหม จะปล่อยให้มันอยู่ไปตลอดปีตลอดชาติได้ไงนะ ตัวน้ำยาล้างเล็บที่ Tk รู้สึกว่าใช้แล้วชื่นชอบนะคะ ออกได้ดีแล้วก็ไม่ทิ้งคราบบน ผิวหนังนะ นั่นก็คือตัวของโบจัวนะคะ อันนี้ได้มาจากคุณขวัญนะ ส่งมาให้นะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยง่ายแก่การใช้มาก แล้วก็เอายาทาเล็บออกได้ดีมาก ไม่ว่าจะเป็นสีอ่อนหรือสีเข้มนะคะ ข้างในเขาจะมาเป็นฟองน้ำแบบนี้นะ ซึ่งคิดว่าเขาน่าจะมีอายุการใช้งานของเขานะคะ เพราะว่ามันจะมีเรื่องของความสิ่งสกปรกแบคทีเรียที่มันตกค้างอยู่ในนี้นะ แต่ว่า Tk ใช้แล้วบอกเลยว่าปลื้มมาก ออกรวดเร็วนะ แล้วก็ไม่ทิ้งความแบบแห้งๆอ่ะ เคยเจอยาทาเล็บถูกๆไหมที่พอเช็ดลงไปแล้วเนี่ยมันจะทิ้งคราบขาวขาวๆ คราบแอซิโทนหรือไม่แน่ใจนะคะ ตามบนตามบนผิวหนังรู้สึกว่าไม่ชอบนะ ตัวนี้ไม่เป็นนะคะ แล้วก็อีกอันนึงที่รู้สึกว่า ล้างออกได้ไม่ค่อยดีนะ แต่ว่า ใช้สะดวกในแง่ของการพกพานะคะ นั่นก็คือ Josie Maran Bare Naked Nail Wipes นะคะ ก็มีหน้าตาแบบนี้ อันนี้เนี่ยเป็นมีส่วนผสมของธรรมชาติล้วนนะ เดี๋ยวขออ่านอีกทีเพื่อความแน่ใจนะ จะได้ไม่ต้องพูดจาผิดๆถูกๆนะคะ เออ เป็น Organic Natural นะคะ ซึ่งนั่นก็คือสาเหตุที่เขาทำให้ยาเอายาทาเล็บออกได้ยาก แต่ว่าก็เอาออกได้นะ สิ่งนี้เนี่ยใช้เฉพาะกิจจริงๆสำหรับ Tk นะคะ นั่นก็คือใช้เฉพาะเวลาเดินทาง ที่แบบจำเป็นจริงๆ แบบว่าฉุกเฉินอะไรประมาณนี้นะ สำหรับวันนี้ Tk ฝากไว้เท่านี้แล้วกันนะคะ แล้วยังไงเดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้า วันนี้ไปแล้วสวัสดีค่ะ